แม่ ดูนั่นดิ ไอ้แม่ค้าร้านนั้นมันทำอะไรของมันวะ มันบ้าปะวะแม่
มันทำอะไร
แค่เนี้ยก็ไม่ต้องขายเมนูซ้ำกับคนอื่นแล้ว คิดเมนูใหม่ไปเลย
หยุดหยุดนะ นี่เธอจะทำอะไรเนี่ย
ก็ทำข้าวไข่เจียวทรงเครื่องขายไงคะ
ไม่ได้เธอจะมาขายข้าวไข่เจียวตรงนี้ไม่ได้
อ้าวทำไมอะคะป้า
ก็มันซ้ำกับร้านฉันไงล่ะ
เดี๋ยวนะคะป้า ร้านป้าขายอาหารตามสั่ง ไม่ใช่ขายข้าวไข่เจียวทรงเครื่องแบบฉัน มันจะซ้ำได้ยังไงอะคะ
เอ้ยทำไมจะไม่ซ้ำวะร้านฉันกับแม่ฉันเนี่ยก็ขายข้าวไข่เจียวเหมือนกันแถมแกยังมาขายข้าวไข่เจียวทรงเครื่องอีกแบบนี้มันจงใจแย่งลูกค้าชัดๆเลยนะเว้ย
เฮ้ยจงใจแย่งลูกค้าอะไรกันคะ ร้านคุณเนี่ยขายตั้งหลายอย่าง ร้านฉันขายแค่อย่างเดียว แล้วอีกอย่างนะคะ ลูกค้าเขาก็ไม่ได้ว่าจะกินข้าวไข่เจียวทรงเครื่องกันทุกคนอยู่แล้ว
ไม่ได้ เพราะยังไงเนี่ยร้านแกก็มาทีหลังร้านฉันแบบนี้มันก็ต้องให้เกียรติกันบ้างดิวะ
ถ้าฉันเห็นเธอขายข้าวไข่เจียวแม้แต่กล่องเดียว เธอกับฉันมีเรื่องกันแน่
โถ่นึกว่าจะแน่
นี่ เราผิดด้วยเหรอวะ เอาไงดีวะเนี่ย เพิ่งจ่ายค่าเช่าที่ไปเองอะ เจ้าของที่คงไม่ยอมคืนเงินให้เราไปขายที่อื่นแน่ๆ เอาวะ เปลี่ยนเมนูก็ได้ จะได้ไม่ต้องมีปัญหา เรียบร้อย
ไข่ฟองไข่ฟองอะไรวะไม่เห็นเคยได้ยินเลย
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ไข่ฟองไหมคะ ชุดละ50 บาทค่ะ
มันคืออะไรอะคะ
เป็นเมนูที่ทำจากไข่ค่ะ ทานเป็นของว่างก็ได้นะคะ คุณลูกค้าลองชิมก่อนไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ อืมอร่อย
โอ้ ผมขอชิมด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับโหชิ้นใหญ่นะครับเนี่ย อืม อร่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ฉันเอาชุดหนึ่งจ้ะแม่คะ
ได้จ้ะ
อืมผมขอเอาสองชุดครับ
ได้เลยค่ะ
โอ้โหแม่ แม่ดูดิ ลูกค้าเข้าร้านมันเพียบเลยอะ
มันกล้าดียังไงอะมาแย่งลูกค้าเราหน้าตาเฉยเฉีย
ขอบคุณนะคะ สองชุดนะจ๊ะ
ครับผม
ทั้งหมด100 บาทค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
นี่เธอไม่มีสิทธิ์มาแย่งลูกค้าฉันนะ
อะไรของป้าอีกเนี่ยคราวเนี้ยฉันไม่ได้แย่งลูกค้าป้าสักหน่อย
ไม่ได้แย่งอะไรลูกค้าน่ะเดินเข้ามาซื้อของร้านเธอแทนที่จะเดินเข้าไปร้านฉัน
ป้าคะ ลูกค้าเขาก็มีสิทธิ์เลือกของที่เขาอยากกินไหมคะ
การที่เธอทำแบบนี้ มันไม่ให้เกียรติร้านอื่น ทำให้ร้านอื่นน่ะขาดรายได้รู้ไหม
โอ๊ยป้าไปกันใหญ่แล้วอะจะให้ฉันให้เกียรติได้ยังไง รอบแรกเนี่ยฉันก็ขายข้าวไข่เจียว ป้าก็ให้ฉันเปลี่ยน ฉันก็ยอมเปลี่ยนเมนูให้ป้าแล้ว และที่เนี้ยป้ายังจะอะไรกับฉันอีกอ๋อแล้วอีกอย่างนะ ถ้าร้านป้าดีจริงเนี่ยลูกค้าเขาก็ต้องเข้า ป้าไม่ต้องกลัวขาดรายได้หรอก
ไม่รู้แหละฉันขายมาก่อนถ้าเธอจะขายที่นี่เธอต้องห้ามขายของกิน
เอ้า แล้วทำไมฉันจะต้องทำตามที่ป้าบอกด้วยอะ ฉันก็จ่ายค่าเช่าที่ที่นี่เหมือนกันนะ แล้วอีกอย่างเนี่ย ฉันก็เปลี่ยนเมนูให้ป้าไปอ่ะ มันก็มากพอแล้ว นี่ป้ายังจะให้ฉันขายอย่างอื่นอีก มันไม่มากเกินไปหน่อยหรอป้า ถ้าป้าไม่พอใจก็เรื่องของป้าแล้วกัน
เฮ้ยนางนี่นี่อยากลองดีกับฉันใช่ไหม
โอ๊ยแม่ไม่เอาอย่า
แกจะห้ามฉันทำไมวะฉันจะสั่งสอนมันให้มันรู้ไปเลยว่าใครเป็นใคร
โอ๊ยแม่ใจเย็นมานี่ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่แม่ แม่ทำอะไรของแม่เนี่ยแม่จะไปโวยวายทำลายข้าวของร้านเขาทำไมถ้าเกิดเจ้าของมาเห็นนะแล้วลูกค้ามาเห็นเนี่ยเรานี่แหละที่จะซวย
แกจะให้แม่ทำยังไงแกไม่เห็นเหรอว่ามันตอบแม่อย่างนั้นน่ะ
เออฉันรู้แล้วนะแต่ฉันน่ะคิดแผนไปแล้วแม่ แผนที่จะทำให้ร้านมันเนี่ยเจ๊งแล้วก็โดนไล่ออกไปเอง
แผนอะไรของเองวะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ เฮ้ยไข่หมดเกลี้ยงเลยเหรอเนี่ย โอ้ย แค่นี้ไม่น่าพอไปเอามาเพิ่มดีกว่า
แม่ค้าครับวันนี้ผมเอาชุดหนึ่งครับ
ได้จ้า
ฉันด้วยจ้ะเอาชุดหนึ่งค่ะ
ได้จ้ะ นี่ค่ะ
นี่ครับขอบคุณครับ กินเลยดีกว่าว่ะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ย ตะปูนี่มันตะปูดิครับแม่ค้า ทำไมในไข่มีตะปูครับนี่มันหมายความว่าไง
ของฉันก็มีด้วยอ่ะ
ฉันไม่รู้ค่ะฉันไม่รู้ว่าตะปูมันไปอยู่ในนั้นได้ยังไงอะ
ข่าวเนี้ยเสร็จฉันแน่
<coughs> ไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรกันล่ะครับ
ก็แม่ค้าร้านนี้อะสิครับทำอาหารยังไงก็ไม่รู้ปล่อยให้มีตะปูอยู่ข้างในแล้วเอามาขายเนี่ย
ตายแล้วนี่เธอเอาตะปูใส่ไปในอาหารให้ลูกค้าด้วยเหรอ
นี่ป้าพูดบ้าอะไรอ่ะพูดแบบนี้ฉันเสียหายนะใครจะบ้าเอาตะปูใส่ไปในอาหารให้ลูกค้ากิน
เกิดอะไรขึ้นครับ
คุณนัท
แม่คุณนัดเจ้าของตึกมา
ก็แม่ค้าคนใหม่ที่มาเช่าตึกคุณนัทนะสิคะเอาตะปูใส่ในอาหารแล้วก็มาขายให้ลูกค้าค่ะ
ไม่จริงนะคะคุณนัทฉันไม่ได้ทำนะคะ
เฮ้ย จะไม่ให้ทำได้ไงหลักฐานนะก็เห็นอยู่เต็มตาแถมลูกค้าสองคนเนี่ยยังเป็นพยานได้อีกด้วยใช่ไหมครับคุณลูกค้า คุณนัทครับผมว่าคุณนัทเนี่ยไล่ผู้หญิงคนนี้ออกไปก่อนดีกว่านะครับถ้าคุณนัทเนี่ยปล่อยให้มันเช่าที่อยู่เนี่ยนะมีหวังคุณนัทเสียหายแน่เลยครับ
ใช่ค่ะถ้าขืนปล่อยให้แม่ค้าคนนี้เช่าอยู่ที่นี่นะคะลูกค้าก็จะไม่เชื่อใจเข้ามาซื้อของอีกนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันว่าฉันพอรู้แล้วค่ะว่าตะปูเนี่ยมันไปอยู่ในอาหารของฉันได้ยังไง
นี่เธอหมายความว่าไง
ฉันว่าป้ากับลูกชายของป้าน่าจะรู้ดีที่สุดนะคะ ถุงมือนั่นน่ะมันสำหรับทำงานก่อสร้างไม่ใช่เหรอคะไม่ใช่สำหรับทำอาหาร
แล้วไงวะฮะฉันจะใส่ถุงมืออะไรมันก็เรื่องของฉันเว้ยแต่ไอ้เรื่องตะปูอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอาหารของแกสักหน่อย
เกี่ยวสิคะ ถุงมือป้า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนั่นมันตะปูนี่
บังเอิญจังเลยนะคะที่คุณเป็นพ่อค้าเนี่ยแต่ดันมีตะปูอยู่ในผ้ากันเปื้อน แถมยังเป็นตะปูชนิดเดียวกับที่อยู่ในอาหารฉันอีก มันแปลกๆนะคะว่าไหมคะทุกคน
นี่อย่าบอกนะ ว่าคุณเองอะที่เอาตะปูอะไปใส่ในอาหารของคุณบิว เพื่อใส่ร้ายคุณบิวอะ คุณนี่มันเลวจริง
คือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณนัท <laughs> โอ้ย
ฉันรู้นะคะว่าพวกคุณสองคนน่ะไม่ชอบที่ฉันมาขายของตรงนี้แต่ฉันก็ยอมเปลี่ยนเมนูเพื่อพวกคุณแล้วแต่ฉันไม่คิดเลยว่าพวกคุณเนี่ยจะเล่นสกปรกถึงขนาดนี้นี่โชคดีนะคะที่ลูกค้าไม่กลืนเข้าไปไม่งั้นฉันไม่อยากจะคิดเลย คุณแค่ต้องการให้ฉันเดือดร้อนถึงกับต้องเอาชีวิตคนอื่นมาเดิมพันเลยเหรอคะ
ผมผิดหวังในตัวพวกคุณสองคนจริงๆ ผมคงให้พวกคุณขายของอยู่ในตึกของผมไม่ได้อีกแล้ว
ไม่นะคะคุณนัท ป้าขอโทษป้าผิดไปแล้วอะ
คือคุณนัทครับถ้าคุณนัทไล่พวกเรากระทันหันแบบนี้พวกเราจะเอาเงินที่ไหนใช้ครับแล้วพวกเราจะไปขายที่ไหน
ก่อนจะไปขายของที่อื่นเนี่ยไปโรงพักกับฉันก่อนดีกว่าไหมคะเพราะฉันจะแจ้งความจับพวกคุณโทษฐานที่พวกคุณเนี่ยทำร้านฉันเสียหาย
และพวกเราสองคนก็จะแจ้งความเอาผิดคุณโทษฐานที่ทำให้พวกเราเกือบได้รับอันตรายถึงชีวิต
ไม่นะป้าผิดไปแล้วป้าขอโทษ
มาขอโทษตอนนี้มันสายไปแล้วค่ะถ้าป้าเนี่ยไม่มายุ่งกับฉันตั้งแต่แรกไม่ละลานกันอะเรื่องก็ไม่ต้องจบที่โรงพักหรอกค่ะ
โถ่ ไม่น่าเลยเป็นเพราะแกคนเดียวเลยเป้
อ้าวแม่อย่ามาว่าฉันนะแม่เหมือนกันนั่นแหละ
แกนั่นแหละเป็นคนแนะดีนะ
ก็ทั้งคู่นั่นแหละ
โอ้ย
อาร์ต คุณไปทำอะไรตรงนั้นนะคะ
คือน้ำว้าคือผมอยากนอนคนเดียวอ่ะ
หมายความว่าไงคะอย่านอนคนเดียว
เออ คือว่า ผมกลัวว่าผมนอนดิ้นแล้วไปโดนคุณน่ะ คุณยิ่งท้องอยู่ผมว่าคุณนอนคนเดียวอ่ะน่าจะสบายตัวกว่านะ
แต่ฉันอยากนอนกอดคุณนี่คะ
เออ คุณก็นอนกอดหมอนข้างไปก่อนก็แล้วกันนะ
อาร์ต นี่คุณเป็นอะไรอะ ตั้งแต่ฉันท้องคุณก็เปลี่ยนไป เพราะฉันไม่สวย ฉันไม่หุ่นดีเหมือนเดิมใช่ไหม คุณเลยไม่รักฉันอะ
คือมันไม่ใช่แบบนั้นน้ำว้า คือ
คุณไม่รักฉันแล้วจริงๆด้วย
เออ คือผมขอโทษ คือผมไม่ได้หมดรักคุณเลย
งั้นคุณก็ให้ฉันนอนกอดสิคะ คุณก็รู้ว่าฉันท้องอะอารมณ์อ่อนไหวแค่ไหน คุณยังจะมาทำให้ฉันเสียใจอีกอะ
เออก็ได้ กอดแล้วกอด
เย้ อาร์ต นี่คุณทำอะไรอ่ะ เอาเปลือกทุเรียนมาพันตัวไว้ทำไม
เออคือผม
นี่คุณรังเกียจฉันถึงขั้นทำขนาดนี้เลยเหรอ
คือผมไม่ได้รังเกียจคุณแต่ว่า
แต่อะไรไม่เรียกรังเกียจเราจะเรียกว่าอะไร
คือ ผมไม่อยากให้คุณนอนกอดก็แค่นั้นน่ะ
อาร์ต นี่คุณหมดรักฉันแล้วจริงๆใช่ไหม ถึงไม่อยากให้ฉันนอนกอดคุณอะ
คือมันไม่ใช่แบบนั้นน้ำว้า
ไม่ใช่อย่างนั้นเราจะเรียกว่าอะไร
คือ ก็ กลิ่นตัวคุณเหม็นน่ะ เหม็นจนผมเนี่ยนอนแทบไม่ได้เลยแถมคุณยังจะมากอดผมอีกอะ
อาร์ตคุณก็รู้ว่าฉันท้องอยู่อ่ะพวกน้ำหอมพวกโคโลอะไรอย่างเงี้ยฉันใช้ไม่ได้มันถึงได้ตัวเหม็นแบบนี้ไง
ผมรู้ว่าคุณใช้ของพวกนั้นไม่ได้อะ แต่คุณจะมากอดผมได้ไหมอะผมเหม็น
คุณพูดแบบเนี้ยเหมือนคุณรังเกียจฉันเลยนะ
คือผมขอโทษแต่ว่าผมเองก็ทนกลิ่นตัวคุณไม่ไหวเหมือนกันน่ะ
เราจะให้ฉันทำยังไงอ่ะ
คือคุณไม่ต้องทำอะไรนะ ก็ไม่ต้องมานอนกอดกันก็พอละ
แต่ฉันอยากนอนกอดคุณนี่คะ
แต่ผมทำไม่ได้จริงๆน้ำว้า
ทำไมทำไม่ได้อ่ะที่ฉันตั้งท้องลูกของคุณอ่ะฉันยังทนได้เลย แต่ก่อนคุณไม่เป็นแบบนี้นะ
ก็มันไม่เหมือนกันน้ำว้าแต่ก่อนคุณไม่ได้ท้องไง เอาแบบนี้ก็แล้วกัน เพื่อตัดปัญหาเนี้ย พรุ่งนี้เราสองคนไปปรึกษาคุณหมอกันดีกว่า ว่ามันพอที่ทำอะไรได้บ้างให้กลิ่นตัวของคุณเนี่ยหายเหม็นโอเคไหม
ก็ได้ค่ะ
แต่ตอนนี้เราสองคนแยกกันนอนไปก่อนนะ อุ้ย
วันนี้มาทำอะไรกันคะ
เออคือ เราสองคนมีเรื่องอยากจะมาปรึกษาคุณหมอครับ
ได้เลยค่ะ ปรึกษาเรื่องอะไรคะ
คืองี้นะครับ ภรรยาของผมเนี่ยเธอกำลังตั้งครรภ์อ่อนๆอยู่ ปกติพวกเราก็นอนกอดกันทุกคืนครับ แต่หลังจากที่ภรรยาผมตั้งท้องเนี่ยกลิ่นตัวของเธอก็แรงขึ้น จนผมไม่สามารถนอนกอดเธอได้ เราก็เลยมีปัญหากันเรื่องนี้ครับ
คุณหมอคะ คุณหมอพอจะแนะนำได้หรือเปล่าคะว่าทำยังไงเนี่ย ที่ทำให้ฉันไม่มีกลิ่นตัว เวลาที่สามีเขาไม่ยอมกอดฉันนะคะทำให้ฉันรู้สึกหมดคุณค่ายังไงก็ไม่รู้ แล้วก็ตั้งแต่ฉันท้องเนี่ยฉันก็รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไป รู้สึกว่าเขาไม่รักฉันเหมือนเดิมค่ะ
อืม คุณคะ คุณเข้าใจใช่ไหมคะว่า ตอนเนี้ยภรรยาของคุณเนี่ยต้องการความรักแล้วก็ความเอาใจใส่จากคุณมากๆการที่ผู้หญิงคนหนึ่งตั้งท้องเนี่ย เธอต้องเสียสละมากเลยนะคะ ครีมก็ทาไม่ได้สารเคมีต่างๆเนี่ยก็ต้องงด ร่างกายเนี่ยก็ต้องให้สารอาหารกับลูกผิวก็แห้ง ผมก็ร่วง อารมณ์ก็จะขึ้นขึ้นลงลง หมออยากให้คุณเนี่ยเข้าใจเธอตรงนี้ด้วยนะคะ
คือผมเข้าใจครับ แต่ว่าผมเองก็ไม่รู้ว่าทำไมผมถึงเป็นแบบนี้ ผมไม่ได้รังเกียจภรรยาผมนะครับ ผมยังรักภรรยาผมเหมือนเดิมทุกอย่าง ผมเองก็ไม่รู้ว่าทำไมผมถึงทนกลิ่นตัวเธอไม่ได้ ผมยังหงุดหงิดตัวเองอยู่เหมือนกันครับ
งั้นคุณรอหมอสักครู่นะคะเดี๋ยวหมอมา
หมอคะ หมอเอาของเปรี้ยวมาให้ฉันทำไมอะคะ
หืม ตาสว่างเลย ผมอยากกินแบบนี้มานานแล้ว
อาร์ต คุณไม่เปรี้ยวเหรอคะ
คุณคะ ฉันว่าเนี่ย สาเหตุที่สามีคุณเหม็นตัวคุณเนี่ย เป็นเพราะว่าสามีคุณแพ้ท้องแทนคุณนะคะ
ฮะ แพ้ท้องแทนฉันเหรอคะ
มันจะเป็นไปได้ไงครับคุณหมอ ผมเนี่ยนะจะแพ้ท้องแทนเมีย ผมไม่ได้ท้อง
อาการแบบเนี้ยเกิดขึ้นได้หลายปัจจัยค่ะ หลักๆก็คือเกิดจากความเครียด ความกังวล เพราะว่าคุณเนี่ยกำลังจะเป็นพ่อคน ทำให้ฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยเสียสมดุลค่ะ แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ย คือคุณสามีเนี่ยรักแล้วก็ห่วงใยภรรยามาก ก็เลยเกิดอาการแพ้ท้องแทนภรรยานะคะ
นี่คุณ รักฉันมากจริงๆเหรอคะอาร์ต
ก็จริงสิครับ ถ้าผมไม่รักคุณน่ะ ผมจะแต่งงานมีลูกกับคุณทำไม ยิ่งคุณจะต้องเสียสละมีลูก ไหนจะต้องอุ้มท้องอีกตั้ง9 เดือน แล้วไหนจะต้องคลอดอีกอ่ะ จะเจ็บแค่ไหนก็ไม่รู้ มันเลยทำให้ผมยิ่งรักและยิ่งเป็นห่วงคุณมากกว่าเดิมอ่ะ
ที่แท้เนี่ยที่คุณเหม็นฉันเพราะว่าคุณรักฉันมากจนแพ้ท้องแทนฉันเลยเหรอคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะน้ำว้า ผมขอสักคำได้ไหมอะผมเปรี้ยวปากไม่ไหวละ น้ำว้า
อาร์ต นี่คุณทำอะไรอ่ะเดี๋ยวก็หายใจไม่ออกหรอก
ก็เอาสำลีอุดจมูกไว้ไงครับ จะได้นอนกอดคุณได้ จะได้ไม่เหม็นตัวคุณด้วย
โถอาร์ตขอบคุณนะคะที่คุณทำเพื่อฉันขนาดเนี้ย
ถ้ามันทำให้คุณมีความสุขอะผมก็ดีใจแล้ว
แค่ฉันรู้ว่าคุณเนี่ยรักฉันกับลูก ฉันก็มีความสุขแล้วค่ะ
ก็ผมบอกคุณแล้วไงว่าผมไม่ได้หมดรักคุณ ผมก็แค่แพ้ท้องแทนเมียอยู่ก็แค่นั้นน่ะ ไปเรานอนกันเถอะ วันนี้ผมจะให้คุณนอนกอดทั้งคืนเลย
ไม่เป็นไรค่ะ คุณไม่ต้องมานอนกอดฉันก็ได้ฉันสงสารคุณน่ะ
อ้าวทำไมเหรอครับ
เดี๋ยวฉันกอดเจ้านี่แทน
เฮ้ย น้ำว้า แล้วนี่ คุณจะโอเคเหรอครับ
โอเคสิคะเดี๋ยวฉันเนี่ยกอดเจ้านี่ไปก่อนไว้รอคุณหายแพ้ท้องเนี่ยฉันค่อยกอดคุณก็ได้
คุณแน่ใจนะว่าคุณจะไม่น้อยใจแล้วจะไม่ร้องไห้อีกอะ
แน่ใจสิคะก็ตอนนั้นน่ะฉันคิดว่าคุณไม่กอดฉันน่ะเพราะว่าคุณน่ะหมดรักฉันแล้ว แต่ตอนเนี้ยฉันรู้แล้วนะคะว่าที่คุณเป็นแบบเนี้ยเพราะคุณรักฉันมาก แค่เนี้ยฉันก็นอนหลับฝันดีแล้วค่ะ
ขอบคุณนะน้ำว้าที่เข้าใจผมอะ
ขอบคุณคุณเหมือนกันนะคะ ที่เข้าใจฉัน
ผมสัญญานะ ว่าถ้าผมหายแพ้ท้องเมื่อไหร่เนี่ย ผมจะนอนกอดคุณกับลูกทุกคืนเลย
ขอบคุณนะคะที่คุณเสียสละแพ้ท้องแทนฉันน่ะ
น้ำว้า
เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณไม่เหม็นฉันเหรอคะ
ไม่เป็นไรครับผมอุดจมูกอยู่ ไหนขอผมกอดเมียหน่อยสิมา